การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลสังคม และบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกับทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป ได้โดยตลอดความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล วันที่ 27 กรกฎาคม 2528
โรงเรียนอนุบาลสามง่าม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 239 หมู่ 13 ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร มีนายอำนาจศรีทิม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน เปิดทำการสอนในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 180 คน พื้นที่ในเขตบริการได้แก่บ้านสามง่าม หมู่ 13 บ้านราชโด หมู่ 6 และหมู่ 7 โรงเรียนอนุบาลสามง่ามได้จัดการเรียนรู้โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 และการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อส่งเสริมการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน อย่างยืดหยุ่นและคล่องตัว โดยกำหนดตัวชี้วัดระหว่างทาง เป็นตัวชี้วัดระหว่างการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดปลายทาง เป็นตัวชี้วัดผลลัพธ์สุดท้าย ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ หลักสูตรต้านทุจริต นโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ตามนโยบายและบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของท้องถิ่น และความเปลี่ยนแปลงของสังคม อันจะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และสู่ความเป็นสากล
การนิเทศกำกับติดตาม 6 พร้อม ประจำปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 1. พร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ มีมาตรการป้องกันภัยอันตรายทุกชนิดที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา มีการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า สภาพแวดล้อมในโรงเรียนและห้องสุขาสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยระหว่างการจัดกิจกรรม มีเครือข่ายชุมชนในการดูแลความปลอดภัยของครู นักเรียน และโรงเรียน จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามง่าม มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด 2. พร้อมด้านคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรการจัดการศึกษาประถมวัย และดำเนินการจัดการศึกษาปฐมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ และมีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาที่เป็นปัจจุบัน และดำเนินการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นำหลักสูตรการป้องกันการทุจริตตามแนวทางที่เลือกใช้อย่างถูกต้อง มีการส่งเสริมพหุปัญญา สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 อย่างถูกต้อง มีการประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามคู่มือการประเมินอย่างถูกต้อง มีทะเบียนนักเรียนที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน เช่น ปพ.5 ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทาง มีโครงการการดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะดิจิทัลและทักษะภาษาต่างประเทศ มีการวางแผนปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice มีภาคีเครือข่าย และกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิชาชีพ ให้มีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนตามบริบทของสถานศึกษา หรือ Learn to Earn มีการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะ วัฒนธรรม และความสามารถทางกีฬา ปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 3. พร้อมการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และภูมิคุ้มกัน โรงเรียนจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครบทุกคน ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์อย่างมีคุณภาพ ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ มีการดำเนินโครงการตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี โดยมีหลักฐานถูกต้องและครบถ้วนตามระเบียบ มีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา 4. พร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด นอกจากนี้มีแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้มีความสอดคล้องกัน จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan และจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือ PA ในปีงบประมาณ 2568 5. พร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกระบวนการขับเคลื่อนการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนำข้อมูลสารสนเทศระดับเขตพื้นที่และระดับสถานศึกษา ในการใช้ระบบแพลตฟอร์ม เช่น สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ AMSS SchoolMIS มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา
It's the joy of the first steps of a child.
6. พร้อมด้านภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ
Joy of your great grandmother's smile.
มีการสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษา
We came a long way.
ทั้งภายในและภายนอก
Slowing down, we got a strong pace.
ให้สถาน ศึกษา มีความเข้มแข็ง
No, we
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีการดำเนินงาน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูแต่ละคน
Can't be wasting my time. You make friends all along.